สวัสดีช่วงเย็นๆ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ อารมณ์ดี มาชิมไผ่ให้ดูค่ะ เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนาะเลือกชิมอันเล็กๆค่ะ เพราะว่าจะเอาไปผัดพริกแกงใต้ ทีนี้กลัวกินไม่หมด แกะอันใหญ่แล้วเราก็จะกินไม่หมด ก็เลยมาชิมอันเล็กให้ดูนะคะ ว่ามันฟินขนาดไหน ใครไม่รู้ว่าไผ่มันกินสดได้ด้วยเหรอ มันเป็นเฉพาะพันธุ์นะคะ เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง พันธุ์อื่นก็กินไม่ได้นะ อย่าไปกินมั่วล่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ความแซ่บ จิ้มน้ำพริกกินกับน้ำพริกกะปิ ตำส้มตำผัด โอ้ ได้หมดเลยค่ะ อร่อย ทำเป็นผักในก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อร่อยอร่อย เดี๋ยวเป็นชิมให้ดูนะ นี่ กรอบอร่อยค่ะ สดๆจากสวน เป็นไง ฟันไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> ฟันมันไปหมดแล้ว ไผ่กินสดได้จริงค่ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ร่วงเชื้อโรคยังไม่เห็น เยี่ยม อยากได้พันธุ์ไผ่ไปปลูกติดต่อพี่เพนเลยนะคะ 063-007-4192 ค่ะ ไผ่อวบๆอ้วนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า